ไม่ธรรมดา เอกนิษฐ์ปัญญาเริ่มปล่อยของ ยิงสองจ่ายหนึ่งตอนซ้อม โค้ชอุราวะเห็นแล้วว่ายังไง ด้านไทยลีกกระแสคึกคัก พิธายังมาดูแฟนบอลถ่ายรูปเพียบ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกัน แต่ช่วงแรกขอขอบคุณเกรเน่กราโนล่าบาพัดนะครับ ไปอุดหนุนกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาช่วงแรกเนี่ยไปพูดถึงเรื่องราวของน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยนะครับ ดาวเตะทีมชาติไทยที่ย้ายจากเมืองทองไปค้าแข้งกับอุราวะเรดไดมอนด์และอย่างที่ทราบเนี่ยผมไปเกาะติดน้องบุ๊กในการค้าแข้งกับอุราวะเนี่ยประมาณหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะครับ ก็ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเจ้าบุ๊กในการมาค้าแข้งเจลีก ซึ่งเจ้าตัววาดฝันเอาไว้และอยากจะ ค้าแข้งเจลีกยาวๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาในครั้งนี้ของเจ้าบุ๊กเนี่ยเจ้าตัว ทุ่มเทเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่สุดใจแน่นอน จริงอยู่นะครับที่เกมแรกที่อุราวะเปิดบ้านเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เนี่ยเอกนิษฐ์ปัญญาถึงแม้จะลงทะเบียนทันแต่ก็ยังไม่ได้รับโอกาสลงเล่น ซึ่งเป็นเรื่องเข้าใจได้เพราะน้องบุ๊กอะเพิ่งได้ฝึกซ้อมเต็มๆ session กับอุราวะเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเองเท่านั้น ยังต้องใช้เวลาปรับสภาพร่างกาย ปรับให้เข้ากับวิธีการของอุราวะเรดไดมอนด์อดใจรอกันหน่อย ซึ่งตอนนี้น้องบุ๊กกำลังทำงานอย่างหนักผมยืนยันเลยนะครับ ไปติดตามน้องมาเนี่ยน้องบุ๊กตั้งใจจริงๆ แล้วก็หลายคนเนี่ยอยากให้ผมมาขยายเรื่องนี้กันหน่อย คือในช่วงการฝึกซ้อมวันหนึ่งเนี่ยมันมีวันที่น้องบุ๊กเนี่ย ยิงสองจ่ายหนึ่งในตอนฝึกซ้อมเฮ้ยแฟนบอลชาวไทยก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นการซ้อมแบบไหนทำไมบุ๊กถึงยิงประตูได้ คือต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าฟุตบอลเจลีกการฝึกซ้อมเนี่ยมันค่อนข้างมีหลาย session ตามโค้ชแต่ละสไตล์ อย่างสกอร์ซ่าเองเนี่ยเขาเป็นโค้ชที่เน้นในเรื่องของเกมรับ จ๋าๆเลยนะ แล้วก็เกม transition ต้องไว คือเขารับปุ๊บเนี่ยแนวรุกเนี่ยจะต้องหาพื้นที่เพื่อเล่นเกมโต้กลับให้ไว ซึ่งอุราวะจะได้ประตูแบบนี้เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นการฝึกซ้อมของอุราวะเนี่ย มันจะเน้นเรื่องของ transition เยอะนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นบอลยังไงให้ไปถึงหน้าประตูให้ไวที่สุด เพราะอย่างที่บอกว่า เขาเน้นเกมรับก่อน ส่วนเกมรุกเนี่ยคือก็ต้องใช้จังหวะให้ไม่เยอะแล้วไปถึงประตูให้ไวที่สุด จะได้เห็นปีกสองข้างของอุราวะอย่างเซกิเนะ โอคุโบะ หรือแม้กระทั่งไคโตะยาสุอิ ก็จะวิ่งขึ้นไปข้างหน้าไวถ้าใครดูอุราวะนะครับ ซึ่งก็ฝึกซ้อมแบบนี้มันจะมีมินิเกมมินิเกมเนี่ยเรื่องของการยืนตำแหน่ง position แล้วก็ยิงประตูจากจังหวะไหนก็ได้ อันนี้อุราวะที่ซ้อมบ่อย แล้วก็ small side game ของอุราวะเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของการต่อบอลเสร็จปุ๊บและเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายให้ไว ผู้เล่นจะต้องเติมไปที่แถวสองให้ไวที่สุดเพื่อยิงประตูทำประตูนะครับ ซึ่งในการเล่น small side ในวันที่ อุราวะ ลงสนามเจลีกเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะแข่งเจลีกแต่พวกที่ไม่มีชื่อเนี่ย เขาก็ได้ฝึกซ้อมในช่วงเช้าและอย่างที่บอกว่าสกอร์ซ่าเขาใส่ใจนะครับมาดูการฝึกซ้อมด้วยตนเองปกติบางทีมเนี่ยถ้าซ้อมช่วงเช้าเนี่ยเขาจะโค้ชฟิตเนสคุมแต่สกอร์ซ่าไม่เพราะเขาอยากเห็นนักเตะที่ไม่ได้มีชื่อเนี่ยว่าใครจะสามารถเอาไปใช้ได้ในเกมต่อไป ซึ่งก็ให้นางบุ๊กเล่น small size ปรากฏว่าในการเล่น small size ในหนเนี่ยในทีมเนี่ยมันก็จะมีพวกชินโซโคโรกินะมียูจิฮิราโนะ แล้วก็มีฮิโรกิอาเบะ แล้วก็นักเตะสำรองบางคนที่สภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์อย่างไคชิบาโตะอะไรพวกเนี้ย ก็เล่น small size ปรากฏว่าการเล่น small size เนี่ยน้องบุ๊กโชว์ฟอร์มได้ดีนะผมผมนั่งดูอยู่คือเขาเขาเล่นแบบคือเคลื่อนที่จากหน้าประตูของตัวเองไปหน้าประตูของคู่ต่อสู้แล้วทำได้สองประตูลูกแรกเนี่ยเป็นจังหวะที่ เติมจากแถวสองปาดมาเพื่อนปาดมาแล้วน้องบุ๊กก็ยิงหน้ากรอบเขตโทษเข้าไปนี่ลูกแรกนะส่วนลูกสองเนี่ยมันเกิดจากจังหวะที่ transition ไวอันนี้เป็นสิ่งที่สกอร์ซ่าชอบคือต่อบอลกันไปมาสุดท้ายเนี่ยเปลี่ยนไปทางฝั่งขวาใช่ไหมแล้วฝั่งขวาก็เปิดมาแล้วน้องบุ๊กก็วิ่งจากแถวสองเหมือนเดิมอ่ะเพราะตอนที่ที่ฝึกซ้อมน้องบุ๊กจะอยู่แนวแนวแบบแถวสองขึ้นมาเพราะเขาเล่นตัวรุกเขาไม่ใช่กองหน้าไง ก็ วิ่งมาหม่งเข้าไป เนี่ยแหละ สองลูกที่ยิงได้ แล้วก็มันจะขึ้นเกมขวาปาดกลับมาแล้วบุ๊กก็ คืออย่างที่บอกฟุตบอลเจลีกมันเป็น pattern นะนะมันจะเติมเกมซ้ายขวาแล้วปาดเข้ามาซึ่งอุราวะเป็นแบบนั้นน่ะน้องบุ๊กก็ยิงได้ แล้วก็ลูก assist คือลูกจังหวะที่น้องบุ๊กพาไปแล้วก็จ่ายเพื่อนร่วมทีมก็ยิงก็เป็นจังหวะที่มีส่วนร่วมแต่ก็มีจังหวะที่ยังต้องปรับคือการลงมาช่วยเกมรับสำคัญเพราะโหนั้นมันร้อนมากแล้วเรื่องพละกำลังของน้องบุ๊กมันก็ยังยังไม่ได้อยู่ในจุด peak ที่สุดเพราะว่า เขามาจากไทยลีกที่ปิดฤดูกาลเนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมจะย้ำอีกครั้งว่า น้องบุ๊กยังพูดเองเลยว่าเขาเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณเดือน ถึงที่จะเรียกความฟิตกลับมาอยู่ในจุดที่ที่พร้อมจะแข่งขันแบบเต็มๆเข้าใจปะ เพราะอุราวะเขาจะมีความความฟิตที่สูงมากคุณผู้ชมไอ้ตำแหน่งโตลุกสามคนที่อยู่ข้างหลังกองหน้าเนี่ยถ้าใครไปสังเกตเนี่ยยาซุยโอคุโบะเซกิเนะ ชุมเปไฮยาคาวะ แล้วก็มี อาอย่าง โยโชโคซิมิเนี่ยพวกนี้จะถูกเปลี่ยนตัวออกแทบทุกเกมเพราะว่าใช้พละกำลังเยอะจริงๆเพราะฉะนั้นน้องบุ๊กเนี่ยที่ผมเห็นต้องปรับจุดนี้ต้องเพิ่มกำลังให้มากที่สุดซึ่งหลังการฝึกซ้อมทุกครั้งน้องบุ๊กเพิ่มกำลังตลอดทั้งซ้อมยิงประตูหรือวิ่งเพิ่มนะครับเออก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่น้องบุ๊กอะตั้งใจมากและการยิงประตูในวันนั้นสกอร์ซ่าก็เห็นนะแต่สกอร์ซ่าเนี่ยเขาก็ เขาก็เห็นเจ้าบุ๊กมานานแล้ว แล้วเขาก็มีส่วนร่วมในการเลือกเจ้าบุ๊กมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าสกอร์ซ่าคงรู้อยู่แล้วแหละว่าเจ้าบุ๊กมันดีตรงไหน และจะใช้ตรงไหนให้เกิดประโยชน์ที่สุด แต่ที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องรอนะครับ ผมยืนยันว่าต้องรอโอกาสจริงๆ และต้องให้น้องบุ๊กปรับตัวหนึ่งเดือนแบบเต็มๆให้เขาได้เรียกความฟิตกลับมาก่อน เพราะเล่นเจลีกเนี่ยมันไม่ง่าย มันผ่านกระบวนการเยอะมากนะ กว่าน้องบุ๊กจะได้ซ้อมกับทีมแบบเต็ม section คุณผู้ชม ถูกจับไปยิงประตู ไป test ร่างกาย ไปตรวจร่างกายเจาะเลือด คือเจลีกแม่งละเอียดมากจริง อันนี้การันตี แล้วก็ไม่แปลกใจที่เขาจะละเอียด เพราะว่าสิ่งที่เขาทำมันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ที่ทำแบบนี้มันสามารถผลิตนักเตะไประดับยุโรปได้ทำให้นักเตะเก่งขึ้นได้อย่างอุราวะ วัตรุเอนโดะไงล่าสุดก็ลงสนามกับลิเวอร์พูลก็ผ่านอุราวะมา คาโอรุมิโตมะผ่านไบรตันมาเห็นไหม อันนี้มืออาชีพจริงก็ให้เวลาน้องบุ๊กในการปรับตัวหน่อย ผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะ ไปได้แน่ สู้ๆให้กำลังใจน้องบุ๊กเยอะๆจริงอยู่เขาไปแบบแฟนบอลชาวไทยก็ไม่ได้คาดหวังในตัวน้องบุ๊กขนาดนั้นนะแต่เจ้าตัวเองก็คาดหวังกับตัวเองว่าไปอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะลงเล่นเพราะน้องบุ๊กคือนักเตะที่ ที่เจลีกจับตามองมานานพี่มิวพูดเองเลยว่ามารินอสเคย scout ฟอร์มของน้องบุ๊กด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ เรียกความมั่นใจกลับมาแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับอุราวะเจลีกให้ได้โอกาสมาแน่ผมยืนยันเพราะว่าผมไปดูน้องบุ๊กมาเนี่ยเขามุ่งมั่นจริงๆนะและรูปร่างวิธีการเขาเหมาะกับการเล่นเจลีกแต่ต้องนึกที่อยู่เวลาในการปรับตัวว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วกันถ้าปรับตัวได้ไวเรียกความฟิตกลับมาอยู่ในจุดที่แบบถึงเหมือนเจลีกได้ โหโอกาสเดี๋ยวก็มีค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้กำลังใจน้องบุ๊กกันเยอะๆนะนี่ก็เป็นเรื่องราวของน้องบุ๊กที่มาฝากกันจากนั้นเนี่ยขยับไปพูดถึงฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยเมื่อวานเนี้ย อาจจะไม่ได้ดูเต็มๆเพราะผมเพิ่งเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแต่ได้ดูเมืองทองในช่วงครึ่งหลังครับคุณผู้ชมในเกมที่เสมอทูแบงคอกศูนย์ต่อศูนย์เมืองทองเล่นดีนะทรงการเล่นโอเคเลยแต่ปัญหาของเมืองทองอย่างที่ผมบอกจังหวะจบสกอร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นสิ่งที่มันเร็วต้องไปปรับ แต่ผมว่าเกมรับของเมืองทองฤดูกาลนี้มันแลดูนิ่งนะ เออมันแลดูแบบเสียประตูยากขึ้นอ่ะมันก็เสียแค่ลูกเดียวลูกของเชียงรายจังหวะเดียวเลยหลังจากนั้นเนี่ยให้เขาจัดการระเบียบเกมรับได้ดีขึ้น แต่ตอนนี้เกมรุกยังไม่มาอย่างเชโปวิดโอ้โหต้องใช้เวลาอีกเลยเห็นไหม เออเนี่ยต้องไปปรับแต่ในเกมนี้เนี่ยเสมอศูนย์ก็ศูนย์ก็จริงใช่ไหมแต่มันมีกระแสที่น่าสนใจเพราะว่ามีคุณพิธานะครับนี่ โอ้โหเขามาดู บอลไทยลีกเกมนี้เดินทางมาที่สนามทูสเตเดียมปรากฏว่าแฟนบอลชาวไทยนี่ไปขอถ่ายรูปคุณพิธาเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญได้คุยเรื่องฟุตบอล แล้วก็ดูภาพบรรยากาศพอพิธามาดูฟุตบอลไทยลีกปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันทำให้ฟุตบอลไทยลีก คนให้ความสนใจพอเล่นข่าวนี้ปุ๊บเนี่ยโหยอดไลค์ยอดแชร์ข่าวนี้เพียบเลยแล้วคนถ่ายรูปเพียบคือเป็นการเรียกกระแสกับฟุตบอลไทยลีกได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้น ไปดูบ่อยๆผมว่าคุณพิธาจะเพิ่มฐานแฟนบอลให้กับฟุตบอลไทยลีกได้นะเออเขาชอบโค้ชแบนเขาไปดูโค้ชแบนนะเพราะโค้ชแบนเป็นระดับตำนานของฟุตบอลไทยนะครับเออเนี่ยก็ดูภาพบรรยากาศไปก็คึกคักครับอยากให้ฟุตบอลไทยลีกมีกระแสแบบนี้อยู่ตลอดนะเพราะว่าบรรยากาศในช่วงเปิดฤดูกาลตอนนี้มันคึกคักและแฟนบอลให้ความสนใจไปดูที่สนามดูถ่ายทอดสดกันเยอะมากก็มีความสุขที่ได้เห็นไทยลีกกลับมาคึกคักแบบเต็มๆอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใน channel ต้องซุยก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่มห้ากรัมเพียงแค่เจ็ดสิบแคลมีสองรสชาติได้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีมราคาเพียงแค่สิบสองบาทซื้อกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาคลิปนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ